สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่ผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมย้อนแล้วเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับแน่นอนไฮไลท์วันนี้เป็นแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่สองในรอบลีกเฟสครับเวลาตีสองทั้งหมดนะครับไปเริ่มที่โมนาโกจากฝรั่งเศสจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จากอังกฤษครับโมนาโกเกมแรกบุกแพ้คลับบรูซมาเละหนึ่งต่อสี่นะครับแถมสุดสัปดาห์ก็บุกไปแพ้ลอริยองมาแบบพลิกล็อกหนึ่งต่อสามในเกมลีกสภาพทีมก็ยังไม่มีเดนิสสกาเรียแล้วก็อเล็กซานเดอร์โกโลวินที่ยังเจ็บนะครับตัวหลักก็ทาคุมิมินามิโนะฟลอรินบาโลกุลมิกาบีเรตอันซูฟาติพวกนี้ครับในขณะที่แมนซิตี้เกมแรกเนี่ยเปิดบ้านชนะนาโปลีมา สองศูนย์ นะครับแล้วก็สุดสัปดาห์ก็เปิดบ้านถล่มเบอร์ลี่ในพรีเมียร์ลีกมา ห้าต่อหนึ่ง ตัวหลักก็ฟิลโฟเดนเชเรมี่โดกูซาวินโยเออร์ลิงฮาลันนะครับเจอกันล่าสุดต้องย้อนไป สองพันสิบเจ็ด ในแชมเปี้ยนลีกนะครับตอนนั้นบ้านใครบ้านมันซิตี้ชนะ ห้าสาม โมนาโกก็ชนะ สามหนึ่ง ก่อนเกมเขามองแมนซิตี้บุกมาเป็นต่อฟอร์มโมนาโกแย่จริงๆนะครับเอาง่ายๆเกมล่าสุดที่เล่นไปแพ้ลอริยองเนี่ยแม่เกมรับก็มีปัญหาเกมรุกก็ดูจะฝืดนะครับ เซตแมนซิตี้นะครับพี่เห็นมองว่าแมนซิตี้จะบุกมาชนะเลยครับการันตีหนึ่งประตูลุ้นประตูที่สองได้ซ้ำครับคู่ต่อมาไปดูอาร์เซนอลจากอังกฤษนะครับจะเปิดบ้านเจอกับโอลิมเปียกอสจากกรีซอาร์เซนอลนัดแรกบุกชนะแอตเลติกบิลเบามา สองศูนย์ นะครับแถมสุดสัปดาห์เมื่อคืนวันอาทิตย์นี่แซงชนะนิวคาสเซิล สองหนึ่ง แบบสุดมันในลีกนะครับมาดูเก้คายฮาแวร์ตซ์น่าจะยังไม่พร้อมครับทีนี้แดนกลางซูบิเมนดี้เดคันไรท์มาตินโอเดกาดนัดที่แล้วลงตัวสำรองพี่เห็นว่าน่าจะพร้อมนะครับส่วนที่เหลือก็บูโยซาก้าวิกตอร์เยอเคเลสที่เหลือก็พวกเอเซ่ มาตินเนลลี่ตอสซานี่เป็นตัวเลือกนะครับในขณะที่โอลิมเปียกอสเกมแรกเปิดบ้านเสมอปาฟอสมา ศูนย์ศูนย์ นะครับล่าสุดลงเล่นในลีกเปิดบ้านเบียดชนะลาวาเดกอสมา สามสอง โรมันยาเลมชุกกองหน้าตัวเก่งยังเจ็บแต่ที่เหลือเนี่ยเราคุ้นกันหลายคนนะครับเรมี่กาเบลล่ามีดาเนียลโปเดงส์เมดี้ตาเรมี่อายุบเอลคาบีกองหน้าโมร็อกโกนะครับเจอกันล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมครับปรากฏว่าก็เป็นโอลิมปิกอสบุกชนะ หนึ่งศูนย์ แต่ว่าอาร์เซนอลก็บุกชนะ สามหนึ่ง คืนนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองอาร์เซนอลเป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับเอาง่ายๆแม่อาร์เซนอลนี่การไล่แซงนิวคาสเซิลนี่เรียกความมั่นใจได้จริงๆนะครับพี่เจนมองว่ายังดูเหนือกว่าโอลิมปิกอสเยอะวัดใจอาร์เซนอลดีกว่าครับน่าจะยิงขาดถึงสองลูกได้ไม่ยากครับแล้วก็ไปปิดท้ายนะครับที่เวลาตีสองตรงอีกคู่หนึ่งครับไปดูโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับจากเยอรมันจะเปิดบ้านเจอกับแอตเลติกบิลเบาจากสเปนนะครับดอร์ทมุนด์นัดแรกบุกเสมอยูเว่มา สี่สี่ เกมล่าสุดในลีกบุกชนะไมน์มา สองศูนย์ นะครับตัวหลักก็คาริมอเดเยมี่ยูเรียนบันกองหน้าชิลูกูลาซี่พักในเกมลีกเพื่อมาเล่นคืนนี้เลยครับในขณะที่บินเบา ออกสตาร์ทนัดแรกด้วยการแพ้คาบ้านกับอาร์เซนอลมา ศูนย์สอง แถมในลีกก็บุกไปแพ้บียาร์เรอัลมา ศูนย์หนึ่ง นิโก้วิลเลียมส์ยังเจ็บนะครับตัวหลักก็ออยฮันซันเซตอินยากิวิลเลียมกอกากูรูเซตาครับเจอกันล่าสุดคืออุ่นเครื่อง สี่ ปีก่อนบินเบาชนะ สองศูนย์ ก่อนเกมดอร์ทมุนด์เป็นต่อแม่บินเบาฟอร์มแย่สุดๆนะครับห้านัดหลังสุดทุกรายการแพ้ไปถึง สี่ เกมดอร์ทมุนด์กำลังมาดีด้วยครับวัดใจดอร์ทมุนด์จะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับสรุป สาม คู่แชมเปี้ยนลีกครับชอบไปที่แมนซิตี้อาร์เซนอลและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยครับสวัสดีครับ